ตัวนี้เป็น high grade หนึ่งต่อหกสิบ ตัวนี้มีประวัติด้วยนะ คุณลุงของผมซื้อมาให้จากฮ่องกง ผมประกอบไว้เอง
แล้วก็มันจะมีวันที่ผมย้ายบ้าน
ให้น้องบ้องไปเพราะน้องบ้องมาช่วยขนเป็นเด็กดี แต่ไอ้มึงทำสกปรกมาก แยกส่วนกันเลย ตัวนี้มีชิ้นส่วนของยางด้วยนะ ยางนี่แห้งเลยนะ
ตัวนี้มีสติกเกอร์ที่ลูกตากับตรงนี้ก็ระวังหน่อยละกัน
ใช้ JAB Mess Eraser
ฉีดงานที่มีสติกเกอร์ได้เหรอ
ได้แต่ต้องรีบเช็ดนี่ดู แล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ด
ดูหน่อย โอ้ใหม่เลยใหม่เลย
แล้วก็ใช้ JAB Premium Glaze ฝาดำฉีดลงบนผ้า เช็ดลงไปบนวัตถุ เช็ดเปียกเสร็จเช็ดแห้ง
ใส่ขึ้นใส่ขึ้น
เราจะทำแบบนี้ทุกชิ้นเลย
อ๋อ เหมือนพอได้สิ่งสกปรกแล้วพี่โจก็ปาดที่ผ้า
ทุกครั้งที่ปาดอะดำปี๋เลย
เช็ดเปียกเสร็จเช็ดแห้ง
ถ้าไม่เช็ดเนี่ยเห็นป่ะ มันก็จะขังแทงเข้าไป
อ๋อ
รูดสะอาด
กันดั้มเช็ดได้ทั้ง JAB Premium Grease และ JAB Mess Eraser
ทำตามขั้นตอนนี้จากฝุ่นเยอะๆเมื่อกี้สวยอย่างนี้เลย ย้ำอีกที
ถ้ามันไม่ได้ฝุ่นเยอะ ถ้ามันไม่ได้มีคราบสกปรกขนาดนั้นน่ะ
เอาเจลซับฝุ่นมาซับ แล้วก็เช็ด JAB Premium Glaze
แต่ถ้ามันสกปรกต้องการทำความสะอาดแบบ deep clean
เต็มข้อ JAB Mess Eraser ฝาขาวช่วยคุณได้ครับ